สวัสดีครับ FC พบกัน EP 4ครับ หลังจากเติมแก๊สเสร็จนะครับ เมื่อสักครู่ อาจจะไม่ได้คุยนานเพราะว่า มีสายเรียกเข้านะครับคลิปที่3อาจจะเป็นคลิปสั้นนะครับ EP คลิปที่4เลยนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ใต้สถานีรถไฟฟ้า BTS บางนานะครับ มันก็จะเป็นกรมอุตุนิยมวิทยาตรงนู้นครับ ผมก็ จะเลี้ยวไป แยกบางนาครับไปยูเทิร์นเพื่อที่กลับไปถึงสรรพวุธนะครับ ก็จะมีทางเบี่ยงซ้ายเนี่ยขึ้นไปทางด่วนได้นะครับ ส่วน เบี่ยง เรียกว่าเบี่ยงทาง ตอนกลางแล้วก็จะไปเข้าแยกสี่แยกบางนา ขวาก็จะไปทาง บางปะกงนะครับ ไปทางเซ็นทรัลบางนาส่วนซ้าย จะเข้าถนนสรรพวุธ ไป อาคารคันทรีนะครับ ก็แป๊บเดียวก็ถึงนะก็ติดตรงนี้นิดเดียวเองครับจริง <coughs> เมื่อสักครู่ก็เติมแก๊สที่ปั๊มปตท.เติมเสร็จ ผมก็กำลังที่จะไป กรมบังคับคดีนะครับ ปบค.5นะครับตรงอาคารคันทรีนะครับ ก็ต้องวิ่งเลนซ้ายนะครับเพราะว่าเราชิดซ้ายนะครับที่จะเลี้ยวนะครับก็ เลนกลางหรือเลนขวาอาจจะมีปัญหาในการเลี้ยวซ้ายนะครับ ให้ น้องๆไปก่อนมอเตอร์ไซค์นะครับเด็กนักเรียน นี่คือ เรียกว่าสกายวอล์กนะครับ BTS โอ้โหยาวถึงนู่นเลยครับแยกบางนาอุดมสุขเลยนะครับ ยาวมากนะสกายวอล์กที่เชื่อมไปยังเขาเรียกว่า ไบเทคบางนาคือขวามือนี้นะครับ ที่ พื้นสีแดงๆนั่นคือไบเทคบางนานะครับ รถเมล์รถแท็กซี่เสียจอดคาอยู่เมื่อกี้ เนี่ยไบเทคบางนาอีกทีนะครับนี่ เรากำลังจะ ผ่านไบเทคบางนาเนาะก็จะ ไปยัง ถนนสุภวุฒินะครับที่ วิ่งอะไรอย่างเงี้ย รถเก๋งเมื่อกี้วิ่งโอ้โห นิสัยไม่ดีเลย ถึงแยกบางนาแล้วนะครับเนี่ยข้างบนก็ถ้าซ้ายมือขึ้นทางด่วนนี้นะครับ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไปดูแนวสกายวอล์กเลยนะครับพี่ตีสกายวอล์กบางนา ป้ายบอกว่าชลบุรีเข้าไปขวาครับ ส่วนถ้าไปทางซ้ายมี ศาลแพ่งสัญญายังใช้ศาลจังหวัดพระโขนงอยู่เลยที่ป้ายนะครับ ยังไม่เปลี่ยนป้ายนี่คือศาลแพ่งศาลอาญาพระโขนงป้ายเดิมเลย ใช้คำว่าศาลจังหวัดพระโขนง นานแล้วนะป้ายนี้น่าจะเปลี่ยนได้แล้ว เขาไม่อัปเดตข้อมูลนะครับ ก็เดี๋ยว สักพักนะครับเราก็ถึงที่สำนักงานบังคับคดี ที่ออกเขตที่5ก็จะชื่อเต็มๆก็คือสำนักงานบังคับคดีแพ่งกรุงเทพ5นะครับ สังกัดกรมบังคับคดีนะครับก็คือในพื้นที่แอเรียนี้นะครับ ตอนนี้ก็ชิดซ้ายนะครับคือ โอ้โหมีรถเมล์ด้วยนะรถเมล์รถบรรทุก ซ้ายมือจริงๆผ่านตลอด นะครับมีสาย513รถ BTS ไปแล้วคือ คิดถึงสมัยก่อนมีรอรถเมล์นี้นะครับ คนขายแต่ก่อนคนเยอะกว่านี้นะเต็มเลยว่ามีรถเมล์อย่างเดียวไม่มีรถคนบุคคลไม่เยอะขนาดนี้ โอเคนะครับคือเราใกล้ถึงแล้วนะครับ ก็ให้ถึง แยก บางนาเลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะ ข้ามบัตรสรรพวุธแล้วนะครับ ถนนสรรพวุธนะครับ คือ ไบรตัน ตรงนี้จะมีวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเยอะเนาะ วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างมีคนเดินเท้ามีโรงเรียนรถเห็นไหมคันที่ทาวเวอร์อาคารตึก ขาวๆข้างหน้าที่ตั้งสำนักงานบังคับคดีนะครับ สวยมากนะครับตรงนี้ถนนสรรพวุธ ครับใกล้ถึงแล้วนะครับคือ เดี๋ยวแอดก็จะเลี้ยวซ้ายขึ้นอาคารคันทรีเนาะ คันทรีทาวเวอร์นะครับอยู่ชั้น 7นะครับสำนักงานบังคับคดี เลยนี่ไปที่ทางก็ถึงแล้วนะครับ ท้องฟ้าสวยงามนะครับ FC โอเคนะครับไว้เจอกันคลิปถัดไปนะครับผม สวัสดีครับขอให้ทุกคนสุขในการรับชมนะครับเป็นทางแบบแอดมา4คลิปแล้วนะครับ ขอให้ FC ทำงานราบรื่นเช่นกันนะครับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ